อ้าวของเขาเอามาหันเจ้าของอะไรบุ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอากล้อง <laughs> ขอดาวสิลูกขอดาวสิ
เอา
ดาว ดาว ขอดาวปากเวอร์ขอดาวปากเวอร์ขอดาวปากหมูจังไหม
แล้ว
ขอดาว ขอดาว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้465ดวงแล้วนั่น นั่นไงใครน่ะ ฮอทดอกตุกไม่ใช่ข้าวโพดฮอทดอก
โอ้ย
อ๋อพลอย
โอ้ย
พลอย พลอย อันนี้เพชร พลอยเพชร พลอยเพชรพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยข่อยแน่ มาเบิ่งซอยข่อยแน่มาเบิ่งค้นหูซอยข่อยแน่พี่น้องเอ้ยน่ะหูหลายมื้อนี้
ครับ
เอา เหมือนกับเหมือนเป็นตาหนาย น้ำหูกับหูเป็นตาหนาย เอายังติดปาก เอา เฮ้ย ยายไหลมันกันนะยายไหลหนกกันนะมึง
ไหน
ไอ้นก ไอ้เอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย ฮะ เอามา เอามาในเงี้ยเหรอแม่ เบ๋ เบ๋เลย ปิดประตูไว้ลูกมันเข้าทางนี้แหละนี่เนี่ยนกมันเข้าทางนี้แหละ ยายปิดไว้ให้นะ มันเข้ามา มันเข้ามาทางไหน ยายดูก่อนสิ หยุด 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 เดี๋ยวยายเอาไม้มาไล่มันก่อนเด้อ มันจะมาขี้ใส่บ้านเราเด้อ ขี้ใส่บ้านเราไม่ได้นะ โน้ต